ขอแสดงความยินดีกับรางวัล่
กับนี
ดาวรุ่ง
รางวัลอะไรครับวันนี้
ครับ ดาวรุ่งชายยอดนิยม
นี่จากเรื่อง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมยอด
เยี่ยมยอดเยี่ยม
จากจากเรื่องอะไรครับจากซีรีส์เรื่องอะไร
จากเรื่องพระจันทร์มันไก่ครับ
อืม
อยากให้พี่โฟร์ทเล่าแบบวินาทีที่เรารู้ว่าเราได้รางวัลแล้วแบบว่ามันเป็นยังไง
เออ
อ่าดีใจมากครับก็ตั้งแต่นั่งตั้งแต่ตูดหย่อนลงเบาะ
โอ้โหโอ้ตายละ
ในงานใช่ไหมครับรู้สึกตื่นเต้นและใจเต้นมากๆเลยครับ
อ่ะ
จนถึงอ่าขึ้นไปรับรางวัลเลยครับ เพราะว่าข้างๆเราแต่ละคนนะก็คือพี่ๆที่มีความสามารถแล้วก็เก่งแล้วก็อยู่มานาน แล้วก็เป็นศิลปินที่เรามองเป็นแบบว่ามองเป็นเขาเรียกว่า inspiration มองเป็นไอดอลอะไรเงี้ยหลายๆคนเลยครับ
เป็นไอดอล
ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้นั่งร่วมแล้วก็ได้ยืนบนเวทีเดียวกับเขาครับ
มันชื่นอกชื่นใจแค่ไหนลูก
ชื่นอกอืม
อะไรครับ
มันชื่นใจไหมครับ
มันชื่นอกชื่นใจแค่ไหนรางวัลนี้
โอ้ยิ่งกว่าดีใจเลยครับ ก็ผมผมก็เคยคิดนะไม่ใช่แบบว่าเอออ่าคิดเล่นๆว่าเอออยากขึ้นมารับรางวัลแบบนี้อยากขึ้นมาเออพูดขอบคุณอะไรแบบนี้ครับในคลาส acting ในอะไรตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นจริงครับ แต่ว่าพอมาวันนี้รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในในวงการบันเทิงเลยครับ ที่จะได้เออทำอะไรใหม่ๆได้ลองโอกาสใหม่ๆ
ด้วยความที่แบบว่าเราแบบว่าก็ตั้งใจกับทุกผลงานแล้วพอผลงานมันแบบเข้าตาแบบกรรมการด้วยอะไรเงี้ยเออเราเป็นยังไง
ครับขอบคุณขอบคุณกรรมการของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับที่เออเล็งเห็นอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะคุณค่าในสิ่งที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่แค่การแสดงครับการแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบครับ แล้วก็มีชื่อในการเสนออ่ารางวัลอื่น ๆ อีกมากมายเลยครับในอย่างเช่นอ่าชื่อในวงการ T-Pop
อืม
การศิลปินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออขอบคุณที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมทำในหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างเลยในทุกอย่างเลย
speech speech ที่เราเตรียมก่อนขึ้นไปอย่างนี้แล้วพอเดินขึ้นไปรับรางวัลแล้วเป็น
เออ
speech แค่นั้นเองเรา
เราได้พูดได้พูดครบไหม
คิดไว้แบบยังไง
blank blank
หายไปเลย
หายไปเลยอะมันหลุดออกจากหัวไปเลยครับ
เออ
แล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ มันแบบว่ามันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ แล้วก็ใจเต้นแล้วก็รู้สึกว่ามันหายออกจากหัวเลย แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอะไรเออก็ก็อยากขอบคุณคนที่ไม่ได้ขอบคุณนะ หลาย ๆ คนเลยครับ ขอบคุณที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบคุณทุกคนในชีวิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ทำให้เออผมมามาตรงนี้อะไรเงี้ยมาทำในสิ่งที่ชอบได้รับรางวัลแบบนี้อะไรเงี้ย
เราเราคิดว่าคือแบบจากจากรางวัลนี้เราจะต่อยอดอะไรต่อไปในแบบฐานะนักแสดง
โอ้
โอ้
ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วกันก้าวแรกที่สำคัญเลยครับ ในวงการบันเทิงครับ ก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโห ผม เราติดตามผมแล้วกันนะครับ ก็อยากฝากตัวกับพี่ๆอ่าวงในวงการนะครับ ก็ผมชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ ก็ อ่าอาจจะไม่รู้จักผมนะ แต่ว่าเออวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะอ่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับทำให้วงการบันเทิงไทยมีความ เขาเรียกว่าอะไรหลากหลายในกันไม่ได้ผมคนเดียวอาจจะไม่ได้ยกระดับวงการบันเทิงไทยหรอกครับ
เยี่ยมมาก
ก็อยากทำให้มันหลากหลายมากขึ้นอยากให้อยากให้ต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะผมเล่นเล่นซีรีส์วายอะไรเงี้ยค่อนข้าง mass ในต่างชาติอะไรเงี้ยอยากให้ต่างชาติเห็นถึงว่าถึงความสามารถของของนักแสดงไทยของวงการบันเทิงไทยอะไรเงี้ยครับใช่ถ้าอยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย อย่าง เออ ดีมากอย่างเรื่องนี้เนาะเราแบบดราม่าค่อนข้างหนักมากอะไรเงี้ย
ใช่
เราแบบว่าชอบนะพอดราม่าแล้วเราเฮ้ยได้แบบแสดงฝีมือมากๆเลยอะไรเงี้ย
ชอบ ชอบมากครับซีรีส์จันทร์วันไก่เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งในชีวิตที่ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าเป็นซีรีส์อีกช่องหนึ่งที่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นครับ
เออ
ปกติก็จะเล่นแบบว่า romantic comedy อะไร comedy ใสๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ถือว่าเครียดมากครับแต่ว่าสนุกมากที่ได้ทำครับ
เราแบบว่าอยากเล่นอะไรที่ท้าทายกว่านี้อีกไหม
อยากครับ ขอแบบว่ายากๆเลยครับ <laughs> แบบว่า ยากๆอยากเล่นท้าทายมากๆครับก็อยากได้โอกาสในการทำอะไรหลายอย่างอยากเล่นหนังอยาก อ่าอีกอีกด้านหนึ่งที่อยากก็คืออ่าร้องเพลงแล้วก็
อ่าอ่ะ
มีเพลงเป็นของเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนถึงอันนั้น
เพราะเดี๋ยวเราจะ
อาทิตย์หน้าซีรีส์ของเรา
กีตาร์เลยครับ
ซี
อาทิตย์หน้าซีรีส์
กีตาร์
อ่า
ซีรีส์
ซีรีส์ของเราครับ
จะ
โอเค
on แล้ว
เออ
หูไม่ค่อยดีแล้วเลย
เขียนรักเออ
อาซีรีส์ครับใกล้
เอ่ อ อ่า
on เลยครับวันที่บอกวันที่ได้แล้วใช่ไหมครับ
บอกแล้วบอกแล้วว่า
วันที่เจ็ดมิถุนายนมิถุนายน
วันศุกร์ เอาใหม่นะครับ
ครับซีรีส์เรื่อง
วัน
My Love Pick Up นะครับเขียนรักและยังลบวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะครับอ่าจะได้ดูกันที่อ่าช่องทางวิวครับสี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็ย้อนหลังที่ เอ้ยไม่ใช่สี่ทุ่มครึ่งที่
ดูดู
จี เอ็ม ที วี ยี่สิบห้าที่ยี่สิบห้าแล้วก็ย้อนหลังที่วิวครับ
ยี่สิบห้าจีเอ็มยี่สิบห้าอ่า ย้อนหลังที่วิว
ฝากด้วยครับ
อ่ะโฟร์ทวันนี้พอเราได้รับรางวัลปุ๊บแฮชแท็กเราขึ้นอันดับหนึ่งเลย
อุ้ยขอบคุณมากครับ
อ่า
นี่แหละขอบคุณขอบคุณแฟนคลับมากเลยเนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญมากมากเลยนะครับขอบคุณมากพี่ๆทุกคนเลย
อ่า
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
อ่ะ
สุดท้าย
อยากให้ทุกคนที่จดจำนักแสดงที่ชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์ยังไงบ้าง
โอ้โหคำถาม อะไรอะคำถามยากมากเลย
ไม่ยากไม่ยาก
จดจำ
ไม่ยากเมื่อกี้เราพูดดีมาก
นักแสดงที่พูดชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์ว่ายังไงบ้างครับ ก็ ไม่ต้องจำผมก็ได้ครับก็แค่ดูผลงานครับถ้าชื่นชอบก็มาติดตามกันนะครับจะมีอะไรใหม่ๆมีอะไร สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับให้ทุกคนได้ดูกันครับไม่ใช่แค่ด้านการแสดงอย่างเดียวครับให้ทุกคนได้ดูครับผมว่าผมอยากทำในด้านศิลปินให้มันดีครับอ่าผมอยากก้าวขาเข้าวงการ T-Pop ครับอยากอ่ามีเพลงให้ทุกคนได้ร้องตามกันอยากมีอะไรให้ทุกคนเออเซอร์ไพรส์กันในในทุกๆทุกๆปีทุกๆอ่าทุกๆเดือนที่ผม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 ยังทำงานอยู่เลยครับก็ฝากติดตามโฟร์ทณัฐวรรธน์คนนี้ด้วยนะครับก็สัญญาว่าจะอ่า จะจะเก่งขึ้นในทุกๆวันครับ
โอ้ดีมากลูก passion ดีมาก
ครับผมขอบคุณมาก
เก่งมากลูกเก่งมาก
เก่งมากครับยินดีด้วย
อินเสิร์ตลูก